ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม Stranded Deep ใน part ที่ 10 กันแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้เราจะออกไปหาบอสกันครับ แต่ว่ากูจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย ยังไม่เคยเห็นบอสสักครั้งเลยในเกมนี้ <laughs> เฮ้ย โอเค นั่นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาของเราอาวุธที่จะไปสู้กับบอสนี่แหละครับ มีหรือเปล่า เอาฮะ ตอนนี้เราก็มาดูอันนี้กันดีกว่าท่านผู้ชมครับ นี่ที่ผมปลูกเอาไว้นี่ต้นยูคาทีเป็นพืชชนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับ ที่ไว้ทำเชือกไง แล้วก็ตอนนี้เป็นหัวมัน <laughs> พูดง่ายๆก็หัวมันเนี่ยมันฝรั่งเนี่ยตอนนี้ก็สุกออกผลออกดอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยออกแต่ผลครับผมดอกยังไม่เห็นเลย ถ้าดอกเยอะๆเนี่ยอยู่แถวไหนวะเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาละได้มาแล้วอีดอกทองโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เอาละฮะได้มาแล้วครับผมมันฝรั่งที่จะเอามากั่นเป็นน้ำมันเนี่ยเอาละเรามาใส่ในนี้กันดีกว่าเครื่องกั่นเป็นน้ำมันชวบเรียบร้อย จากนั้นเราต้องใส่ไม้ในการกั่นก่อนเอาวางก่อนสิ มันเต็มแล้วเนี่ย สงสัยเราต้องทำเครื่องกั่นเพิ่มอีกเลยไหมเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าต้องทำเพิ่มหรือเปล่าแต่ที่รู้ตอนนี้นะผมคิดว่าเอากั่นตรงนี้ให้เพียงพอก่อนแล้วกันเอาล่ะจากนั้นเรามาจุดไฟกันดีกว่า หยิบมานี่ แล้วก็เริ่มจุดกันได้เลย ปั่นปั่นสิปั่นเลยปั่นหูเหมือนปั่นขี้หูหรือเปล่าเนี่ย
No.
จากนั้นก็กั่นไปเรื่อยแล้วก็น้ำมันที่อยู่ในปี๊บเนี่ยหรือเปล่ามะหม้อเนี่ยหม้อดินเนี่ยมันจะไหลลงมาตามท่อเนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นไหมแล้วก็ไหลเข้าถังนี่แกลลอนเนี่ยเอาละส่วนแกลลอนที่2ที่3เนี่ยก็วางไว้ข้างนอกนี่เป็นแกลลอนเปล่านะครับผมซึ่งไว้รองใส่ใหม่โอเค ตอนนี้เราก็ดูสิ ว่าต้องทำอะไรอีกบ้าง ตอนนี้เหรออ๋อนี่ไง เราต้องตัดต้นนี้นะครับในเมื่อผลผลิตมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย พร้อมที่ฟันแล้วนี่ เราก็ได้ของมาง่ายได้เลยคุณผู้ชมครับ นี่2 3 4 5 6โอ้โหได้มาแค่6ชิ้นเองซึ่งก็ไม่มากไม่น้อยว่ะ สำหรับผมว่าน้อยนะ <laughs> จะบอกว่าไม่มากไม่น้อยทำเพื่ออีหอยหลอดซึ่งจริงๆมันก็น้อยแหละ กว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยต้องใช้เวลานานมากอ่ะกว่าจะงอกเป็นใหม่กว่าจะโดนแดดโดนฝน ซึ่งถ้าบนเกาะเราเนี่ยจริงๆมันจะมีแค่ 2-3 ต้นเท่านั้นนะซึ่งมันก็ให้ประมาณก็ไม่มากเท่าไหร่นักแต่ส่วนตรงนี้ผมมาปลูกเองนะครับต้นยุคค่าเนี่ยยุคค่ามันเป็นพืชชนิดหนึ่งไว้ทำอะไรรู้วะอันนี้ไว้ปลูกอันนี้เป็นดอกมันไว้ปลูกซึ่งบนเกาะก็มีเพิ่มนะครับไม่รู้ว่าเป็นแล้วยังนี่ไง เป็นมาแล้ว ทำไมผมถึงต้องรวบรวมอันนี้ให้เยอะทำไมรู้ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังซึ่งผมต้องการต้นยูใบของยูคาเนี่ยมาเยอะๆเพื่อมาทำเป็นเชือกเมื่อเราได้เชือกมาจากนั้นเราก็มาปั่นเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะลูกดอกที่ใส่ปืนอ่ะมันเป็นไว้ใส่ในกระบอกปืน flare gun ครับผู้ชมครับเป็นลูกดอกหอกไงไว้แทงปลาฉลามหรือศัตรูหรือบอสที่เราจะไปสู้นี่แหละนี่ไง ที่ผมบอกอยู่ว่าเราจะไปอย่างเดียวเนี่ยมีอาวุธหรือยังตอนนี้ก็เก็บหมดเรียบร้อยกับตอนนี้นี่ครับเวลามันยังไม่งอกก็จะเป็นประมาณเนี่ยมันจะหัวโล้นๆประมาณเนี้ย <laughs> โอเค ในเมื่อได้มาแล้ว เรามาปั่นกันอีกซึ่งเอามาปั่นเป็นเชือกนี่ผมก็ตั้งทิ้งไว้ก็พอประมาณเหมือนกันนะไม่รู้จะพอใช้งานหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ก็ที่หามาได้บ้างเอาละ เริ่มกันครับเป็นเชือกเลยชวบชวบชวบเอาต้องการแบบเยอะมากครับเยอะแบบว่าผมไม่ถูกอ่ะ แบบว่าเอาแบบเอาไปทิ้งอ่ะ ในเมื่อเราต้องไปฆ่ามันอ่ะไปฆ่าพวกศัตรูพวกไออาร์มาเกดอนนะมีอาร์มาเกดอน <laughs> เมกาโลดอนท่านผู้ชมครับเมกาโลดอนก็คือสัตว์ฉลามสัตว์ที่เป็นฉลามที่ค่อนข้างที่ตัวใหญ่ที่สุดกว่าฉลามซึ่งเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับซึ่งไม่มีใครพบเจอแล้วเนี่ยตอนนี้ซึ่งบนโลกเราตามเรื่องจริงนะครับไม่มีเจอแล้วครับไม่มีแล้วไม่มีให้เห็นแล้วเมกาโลดอนเนี่ยหรือว่าอาจจะมีอยู่ได้แต่อยู่ใต้ทะเลลึกอ่ะนี่เป็นเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังอีกเลยโม้มากกู <laughs> เอาละเข้าเรื่องเราดีกว่านี่ เรียบร้อยเชือกของเราก็ตั้งกองเป็นเบื่อเลยเชือก นี่มันใช้คู่กับปืนนี้นะครับปืนนี้เราสร้างแล้ว spear gun แล้วก็ spear arrow ก็คือลูกดอกธนูของ spear gun เนี่ยน่าเป็นปืนหอกเขาเรียกนะผมเขาเรียกปืนหอกเลยกัน ต้องมีเชือก กับไม้เท่านั้นในการ craft มันเราหยิบมาเลยเชือก1 2 3 4 5 6กูไม่นับแล้วเนี่ยโอ้โหได้4 4 4 32 4 4 16โอ้โห4 32ใช่แค่12เองแล้วก็ไม้อีก12อ้าวไม่เพียงพอ เอาละเริ่ม craft กันเลยต้อง craft แบบเยอะมากคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่นี้ หมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วครับอันนี้ที่ craft มาได้เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ก็มันเป็นหอกที่ว่า ต้องใช้ปืนยิงน้ำผม ซึ่งดูซิได้มาเยอะยังโอ้12ชิ้นเอง วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางก่อนวางไว้ก่อนนี่ต้องเอามาอีกเอาละฮะนี่ผมจะเอาไปเรื่อยนะครับแล้วผมก็ทำแบบนั้นอีกรอบนึงครับซึ่งก็ทำจนหมดเชือกนี่แหละครับแล้วก็เราจะออกไปหาบอสกันครับใน EP นี้ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องนึงครับผมแต่ว่ากูจะหาให้ได้แล้วกัน <laughs> อ้าวฝนตกซะงั้นแล้วกูจะได้ออกไปข้างนอกมาเนี่ยช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอ craft นี่ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตัดภาพตอนที่ craft จนเสร็จสิ้นน่ะไอ้ลูกดอกปืนเนี่ย เอาละฮะนี่ได้มาอีก13ชิ้นเมื่อกี้ไป12นี่13ชิ้นวางลงไป ผมคิดว่ายังไม่เพียงพอครับผมไอการจะฆ่าไอเมกาโลดอนได้เนี่ยต้องใช้อาวุธเยอะมากหรือว่าบางทีก็ไม่ใช่เมกาโลดอนที่เราจะไปเจอเนี่ยมันอาจจะเป็นปลาไหลไฟฟ้าหรือว่าเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้ที่ผมเคยเจอในคลิปของฝรั่งเนี่ยอาจจะเป็นปลาหมึกก็ได้ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่าจะไปเจออะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ตอนนี้กูเจอพายุ กูวิ่งเข้าบ้านก่อนดีกว่าเฮ้ยแต่ข้อดีของพายุฝนเนี่ยมันจะทำให้น้ำของเราเต็มด้วยเห็นไหมตรงนี้แปลงนี้ยังไม่เต็มเลย ยังไม่เต็มเลยเอาละเราต้องการเชือกเยอะเลยแต่ว่าต้องมีต้นอายุค่านี่เยอะเอาละเดี๋ยวผมจะทำต้นยูคาเพิ่มด้วยกันนะครับ อยู่ไหนดีวะเนี่ย เอาละมันต้องใช้ไม้ใช้ไม้ได้ในเมื่อต้องใช้ไม้ก็ได้ เอาไม้นี่มาดูซิใช้กี่แผ่นในการทำฟาร์มเนี่ยเอาละ2แผ่นโอเคงั้นเอาอีกแล้วก็ต้องเอาจอบไปด้วยนะครับในการทำฟาร์มเนี่ยถ้าทำฟาร์มไม่มีจอบเนี่ยมันทำไม่ได้ ต้องมีจอบก่อนนะครับจอบจอบเนี่ย <laughs> เอาละเราจะเริ่มสร้างฟาร์มมันเลย นี่เขาเรียกฟาร์มอะไรรู้ไหมฟาร์มสุกไงครับพี่น้อง <laughs> ถ้าฟาร์มไม่สุกแปลว่าฟาร์มดิบ ถุย <laughs> มึงพูดมาได้ยังไงเนี่ยฟาร์มดิบ <laughs> เฮ้ยโอเคเริ่มการปลูกได้เลยระหว่างฝนตกเนี่ยเราได้น้ำจากฝนด้วยเห็นไหมอันนี้เต็มแล้วเต็มแล้วนี่เต็มแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ยังไม่เต็มเลยเห็นไหมเต็มแล้วฝนตกนี่มันดีอย่างนี้นี่เองเฮือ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 ตกบ่อยๆนะเรียบร้อยใช่ไหมวางจอบไว้วางจอบแล้วก็สงบสติอารมณ์ก่อนกูแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเก็บของไว้ก่อนดูซิน้ำมันเราโอ้ย ร้อนแล้วนี่ว่าร้อนแล้วนี่ว่า กองใส่ก่อน อ๋อกองใส่ถังเรียบร้อย หยิบถังมาดูซิ ถังนี่โอ้ถังนี้เต็ม100 ลิตรแล้ว100 ลิตรแล้วเต็มร้อยแล้วถังนี้วางไว้นี่ ส่วนอีกถังนี่เหรอ ถังนี้เต็มหรือยังเนี่ยดูซิยังครับผมแค่ 0% อยู่เลย กรอกใส่มา วางลงไป จากนั้นก็หยิบไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปโอเค <laughs> ข่าวนี้แหละ หลบฝนก่อนอีหอยหลอด โอ้โห ฝนตกกระหน่ำเลยอุ้ยค่าอาหารเราลดค่าน้ำเราก็ลดขอกินเนื้อก่อนยำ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 อร่อยหวานชื่นรื่นรมดูเต็มหลอดแล้วยังเนี่ยจะเต็มแล้วว่ะ แล้วตรงนี้เราก็ทำไว้ด้วยเอามาอีกยำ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 เห็นไหมช่องอาหารหลอดอาหารเต็มแล้วครับเหลือแค่หลอดน้ำเท่านั้นที่ยังไม่เต็ม เอาไงดีวะเนี่ย ซึ่งน้ำเราก็ เดี๋ยวดูซิต้นมะพร้าวยังมีอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีแล้วอีหอยหลอด แล้วกูจะทำไงเนี่ยต้นมะพร้าวไม่มีกูไม่สามารถเอาใบปาล์มมา ใบต้นมะพร้าวอ่ะใบถางมะพร้าวอ่ะของผมเรียกใบปาล์มนะซึ่งมันไม่สามารถเอามากองได้แล้วแหละ ว่าไงดีอ่ะเอาไงเอาไง เอามากองตรงนี้อุ้ยน้ำมาจากไหนวะเนี่ยขอดื่มหน่อยน่าจะเป็นน้ำฝนว่ะ นั่นไง น้ำฝนนี่เองน่าจะมันตกลงมาแล้วก็เข้ามาอยู่ในนั้นแล้วกลั่นกรองมาได้ <laughs> เอ้ยตรงนี้เต็มเลยว่ะ ขอหน่อยขอหน่อย จังแวบจังแวบนี่เอาไปรดตรงไหนดีนะตรงนี้ก็เต็มแล้วไอ้สองต้นนี้เรายังไม่รดเลยเนี่ยรดไปสี่ รดไปสี่ โอ้โหใช้น้ำเยอะจังนะมึงเนี่ย เติมน้ำหน่อยสิโอเคได้น้ำมาแล้วจากนั้นก็ไปรดเพิ่มอีก ซึ่งถ้าเราไม่รดมันเนี่ยมันจะทำให้มันตายนี่โอ้โหใช้น้ำเยอะมาก โอ้ยโอเคมันแล้วแหละจากนั้นก็ ออกไปข้างนอกกันดีกว่าเราซึ่งผมก็ได้ทำต่อเติมส่วนของเรือเพิ่มนะท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมนี่ส่วนของหัวเนี่ยเดี๋ยวเราขอปูพื้นเรือก่อน เร็วๆเลย EP นี้พูดเร็วทำเร็วครับผมเพราะกูด่วนภารกิจอีกเยอะเลยหลังจากฝนแล้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกไปสู้กับศัตรู ก็คืออีบอสนั่นแหละโอเค งั้นเราขอติดแผ่นนี้ก่อนติดแผ่นเรือของเราก่อน โอเคสังกะสีมาเอาละติดเลยเรียบร้อยดูท่าเหมือนฝนจะแล้งพอดีโอ้โหโคตรเป็นใจให้จริงๆเลยเอาละฮะ เหมือนตอนนี้เราก็ มีพื้นที่ในการเดินหน่อยหากเราไปสู้กับบอสเนี่ยเราต้องตายแน่นอนเลยอ้าวกูพูดแบบนี้เหมือนเป็นลาง <laughs> ลางไม่ค่อยดีท่านผู้ชมครับ โอเคแม่ฝนแรงพอดีเลยแม่ เรียบร้อยเน่ดูซิเราได้มาเท่าไหร่เนี่ยลูกดอกเนี่ยหยิบมาเรื่อยๆเลยโอ้ยเต็มแล้วเหรอเนี่ย ยังช่องว่างอยู่นี่ว่าหยิบมาเรื่อยๆหยิบมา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 โอเค โอ้ย19 9กับ24ก็ได้แค่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ได้น้อยอยู่ได้น้อยอยู่เอาละเดี๋ยวดูซิเอาของไปไว้กัน นี่ไว้เรียบร้อยจากนั้นก็ไอ้น้ำนี่เหรอน้ำนี่เราพอจะมีใส่สักกับอึกไหม โอ้ยน้ำกูไม่มีแล้วเนี่ย โอ้ชิบหายละแล้วกูจะกินอะไรระหว่างทางเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาผู้ชมครับปัญหาของเราเนี่ยจะไปเจอบอสหรือเปล่าวันนี้งั้นผมก็ save ก่อนเลยกันชแวบเรียบร้อยโอเค นับ1นับ2นับ3ตั้งสติตอนนี้เรามีอะไรบ้างมีอันนี้แล้วกระสุนปืนโอ้10กับ24ก็เป็น34ซึ่งก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นักโอเค มาขึ้นบนนี้กันนี่คือปืนที่เราได้มานะครับนี่ เอาละอะไรที่ไม่ใช้งานเอาไปไว้ก่อน โอเค ที่นอนเรามีแล้วไว้สำหรับการ save เป็น shelter แบบเคลื่อนที่เอาละมีอะไรอีกไหม ขวานนี่ไม่เอาไม่จำเป็นต้องพาไปหรอกเอ้ยเอาไว้ได้หอกเก็บไว้เลยเราไม่จำเป็นต้องใช้ก่อน โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตอนนี้ที่อยู่กับตัวเราก็คือมีปืนเรียบร้อยปืนกับไอ้มีดอันนี้โอเคทุกอย่างเรียบร้อย จากนั้นเราก็หยิบนี่มาใส่ไปก่อนโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยตอนนี้เราก็ใส่ในช่องสล็อตเก็บของของเราเรียบร้อยทุกอย่างครับ ถอนสมอเรือ ถอนสมอเรือสิอีเย้ยแล้วก็ลากเรือมาก่อนเอาละ ผมว่าเราต้องไปเจอกับบอสสักตัวเถอะเอา ทำไมวะเนี่ยลากไม่ค่อยมาเลยนะเหมือนจะหนักนะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอง โอเค ลากมาสิ ลากมาสิโอเค แล้วน้ำมันกูมีเพียงพอหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหน้ำมันก็น้อยเกินไป โอเค กูลืมไปอย่างหนึ่งคือการจะไปสู้บอสเนี่ยเราไม่รู้ว่าต้องขี่เรือไปไกลแค่ไหนซึ่งไม่รู้จะทางมันไกลแค่ไหน ว่าแต่น้ำมันกูสุกแล้วยังเนี่ยน้ำมันเสร็จแล้วยังเนี่ย ยังเลยว่ะได้ครึ่งหนึ่งอยู่เลยเอาละ อีกกล่องนี่ถังนี่อยู่นี่หยิบมาถังนี้เป็นถังที่ว่ามีน้ำมันอยู่แล้ว แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ในเรือในเครื่องยนต์แล้วน่าจะเพียงพอแล้วแหละมาขึ้นบนเรือกันแล้วก็เอาถังน้ำมันมาไว้ ชวบเรียบร้อย ถอนสมอเรือ สตาร์ทเครื่องยนต์ถอยหลังบืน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  เรียบร้อย แล้วก็ดับเครื่องเรือ <laughs> ดับทำเพื่อต้องใช้ใบเรือก่อนชมครับเพื่อในการ save ทรัพยากรน้ำมันของเราแล้วก็เลี้ยว การที่จะผมเลี้ยวด้วยเครื่องยนต์เนี่ยมันเลี้ยวได้ยากมากครับชมครับเรือยิ่งใหญ่แม่งเรือยิ่งใหญ่ พูดแบบมันสองความหมายนะครับมันถึงเรือผมยิ่งใหญ่นะครับผมยิ่งลำใหญ่อะแม่งกูพูด ควบเกินไป ยิ่งลำใหญ่นะครับมันจะทำให้เรายิ่งควบคุมยาก ตอนนี้เราก็ขึ้นบนเรือแล้วพร้อมที่จะมุ่งหน้าไปข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เข็มทิศเราก็มีนี่หว่า เราต้องใช้ทิศทางในการขับเคลื่อนด้วย เลี้ยวยากมากเลย เรือมันยิ่งยาวเนี่ยยิ่งเลี้ยวยาก ถ้าเรือมันสั้นจะเลี้ยวง่ายแล้วก็ถ้ากว้างก็ยิ่งยากไปอีกซึ่ง มึงอย่าทำให้มันใหญ่เลยอีหอยหลอดทำเรือมันเล็กเนี่ยจะดีสุดเลย <laughs> ถ้าพูดในเรื่องการขับเคลื่อนนะครับทำเรือเล็กเนี่ยมันจะเลี้ยวง่ายแต่ถ้าทำเรือลำใหญ่เนี่ยพูดได้คำเดียวเลยว่า ใหญ่พื้นที่กว้างแต่เคลื่อนไหวช้ามาก ใหญ่แต่ ทนนะ <laughs> แม่โอเคช่างหัวมันเถอะจะใหญ่จะเล็กขอให้มีเรี่ยวมีแรงก็พอแล้ว <laughs> พูดถึงเรื่องแบบนี้กูพูดถึงเรื่องเรือกูหรือเปล่าเนี่ยโอเค ผมคิดว่าพิกัดที่เราจะไปเนี่ยดูซิเข็มทิศเราพามาหรือเปล่าโอเคดีนะกูพาเข็มทิศมาเรียบร้อย เอาละ ดูสิ อยู่ไหน ทิศเหนืออยู่ฝั่งนู่นเราจะไปทิศ NE NE ใช่ไหม NW สิครับไม่ใช่ NE NW โอเค ประมาณนี้แหละไปสตาร์ทเครื่องยนต์บืนบืน ขี่มาเรื่อยๆชมครับ เหมือนเราจะเห็นอะไรอยู่ข้างหน้านี่ว่ะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอดึงสบายเรือก่อนสบายเรือ <laughs> นั่นไงเรามาเห็นแล้วเป็นเหมือนซากสักอย่างนะอยู่บนริมนั่นน่ะเอาละเอาละ เรามาใกล้บอสแล้วชมครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้วแต่ว่ามันมาถึงมืดค่ำนี้อากาศไม่ค่อยอาการแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับผมเราเสียเปรียบมากในการต่อสู้กับบอสเนี่ยมาถึงยามค่ำๆเนี่ย โอเค นี่แหละตรงนี้แหละ โอเคจากการดูในคลิปของฝรั่ง นั่นไงลูคัสเดอะเกรส โอเค เอาละ มาละ มาละ อยู่ไหน อยู่ไหน แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเหมือนบอสจะออกมาแล้วดีนะตรงนี้มันมีไฟส่องสว่างให้เราอยู่เนี่ยบนเฮ้ย เหมือนกูเดินไปเอง เอาไงดีวะท่านผู้ชมครับผมคิดอยู่สองแง่ตอนนี้ในหัวผมจะรอที่นี่จนเช้าหรือว่าผมจะไปดูที่เกาะไปอยู่ที่เกาะนั้นก่อนแล้วค่อยมาอีกทีเพื่อที่จะได้เอาชีวิตรอดได้แต่ตอนนี้ค่าอาหารของเราก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะไม่เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง ถ้าผมเอาที่นอนมาวางอีกอาจจะตายก็ได้เนื่องจากพื้นที่ที่นอนเนี่ยไม่สามารถวางบนเรือได้โอเคงั้นผมจะอยู่บนเรือนี่ไปเรื่อยๆตอนนี้2 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมครับ มืดมาก ก็มืดเป็นเท่าไหร่นะครับดีนะมีไฟที่บนเสาเนี่ยเป็นเหมือนสัญญาณคลื่นสักอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนทุ่นเตือนภัยสึนามิหรือเปล่าเนี่ย มืดมาก ในทะเลก็มองอะไรไม่เห็นเลยโอเค ผมตัดสินใจแล้วครับผมจะไปอยู่ที่เกาะนั้นก่อนดีกว่าเพื่อที่จะได้ไปหาพื้นที่เตรียมรบนะครับผมซึ่งก็แล้วก็ไป save shelter ไว้งั้นด้วยโอเคดึงเรือขึ้น แล้วก็ใบเรือแล้วใช่ไหมผมจะเลี้ยว อ้าวเลี้ยวไม่ได้อีก เฮ้ยดันมาติด ออกเชีย งั้นเราก็นี่ ถอยหลังเรือสตาร์ทเรือ บุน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 ถอยหลังก่อน เอาละเดี๋ยวค่อยกลับมาสู้กับเองอีหมึกยักษ์น่าจะเป็นหมึกแหละตรงนี้ผมจำได้นะครับ โอเคเลี้ยวซ้ายเติมพลังเพื่อที่ไปอยู่ที่เกาะนั้นก่อนด้านซ้ายมือเราเนี่ยแล้วค่อยมาแวะเวียนพวกเองตรงนี้ใหม่ไม่รู้ว่าเป็นหมึกจริงหรือเปล่าผมก็จำไม่ค่อยได้น่าจะเป็นหมึกกันแหละ สตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อที่จะมุ่งไปที่เกาะลำนั้นเกาะนั้นเลย ว่าแต่เกาะนั้นอยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างหน้านี่แหละ เอาละ เรายิ่งขี่ออกห่างจากเสา ทุ่นเตือนภัยเนี่ยมันทำให้เรายิ่งมองไม่ค่อยเห็นเพราะที่ทุ่นเตือนภัยเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าสัญญาณแสงสักอย่างเนี่ยเหมือนสัญญาณเตือนภัย แต่ตอนนี้เรามาที่เกาะนี้ก่อนดีกว่า ขี่มันแล้วจะถึงแล้ว เอาดับเครื่องพอใกล้จะถึงเนี่ยเราต้องปิดเครื่องเรือนะครับเดี๋ยวใบพัดโดนกับก้อนหินทำให้ใบพัดเรือพังถุย <laughs> ก็อิงเกินไปพูดทำเป็นจริงเกินไปจริงๆมันไม่เกี่ยวกันหรอกครับแค่ประหยัดน้ำมัน <laughs> โอเคก็จะถึงแล้วยังเนี่ยจะถึงแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงยืนบนหัวเรือนี่โคตรฟินเลยเหมือนไททานิกเลย กูจะร้องเพลงไททานิกแต่ร้องไม่เป็น <laughs> โอเคถึงแล้วถอนสมอถอนสมอเฮ้ยโอเคเรียบร้อยนี่เป็นทางขึ้นแบบดูดีมากเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีที่นอนแบบแคมปิ้งนี่หว่าเอาที่นอนแคมปิ้งเรามา นี่แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้วางไว้นี่เห็นไหมผมบอกแล้วผมมีที่นอนเคลื่อนที่ save แป๊บ <laughs> ดูดีไหมครับมีที่นอนเคลื่อนที่ด้วยจากนั้นเราไปสำรวจเกาะก่อนดีกว่าดูซิมีอะไรให้เรากินไหมที่เกาะนี้ ผมอยากจะหาอาหารสักมื้อหนึ่งซึ่งต้องทำอีกใช่ไหมเนี่ย เราต้องมีไม้แล้วก็เครื่องจุดไม้ต้องใช้ไม้ทั้งนั้นเลย มีไม้หรือเปล่าเนี่ยโอเค เดี๋ยวผมจะหาไม้ก่อนนะครับโดยการตัดต้นไม้ ผมจะตัดต้นเล็กๆเท่านั้นพอนะครับต้นใหญ่ๆไม่จำเป็นเฮ้ยเจอหัวมันอีกแล้วหยิบมาก่อน <laughs> ไว้กันที่บ้านเรา โอเค เรียบร้อยหล่นมัน1 2มีอีกไหมเนี่ย ขอ2ชิ้นเองเหรอต้นนี้มีแค่2ชิ้นหรือไหนตอนนี้เท่าไหร่1 2 3 4เอาละได้ตัวนี้มาแล้วอันนี้สามารถสร้างกองไฟได้แล้วเพื่อย่างปลา แล้วก็ทำอันนี้ได้ไหมกองไฟโอเคได้พอดีเลย จากนั้นเรามาย่างปูกันดีกว่าเน่วางตรงนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูทำมา2ชิ้นเลย <laughs> พลาดท่านผู้ชมกดผิดชีวิตเปลี่ยนนี่แหละครับเข้าใจแล้วครับว่ากดผิดชีวิตเปลี่ยน เราต้องมาตีใหม่หมดเลย โอเคไม่ใช่ปัญหา เอาละฮะผมจะเริ่มสร้างแล้วนะไอกองไฟ นี่กองไฟขนาดนี้ก็พอแล้วแหละไม่ต้องอะไรเยอะแยะ หลังจากนั้นเราก็ไปล่าปูดีกว่าซึ่งตัวปูอยู่ไหน จะล่าปูต้องมีหอกก่อนใช่ไหมนี่ชวบได้มาแล้วหอกจัดมันเลยชวบเรียบได้มาหนึ่งน่าจะให้อาหารเราได้บ้างครับ เอาละเอาละตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหนึ่งนะ เฮ้ยโดนไม่โดนไม่โดน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ตะเฮ้ย แม่ ยิงเอ้ยแทงไม่โดนผู้ชมครับเรื่องแทงไม่ค่อยถนัดผู้ชมครับโอเค ตรงนี้มีน้องปลาด้วยซึ่งน้องปลาเนี่ยเราก็สามารถแทงปลาได้เฮ้ยตรงนี้มีปู2ตัวเออ3ตัวเยอะอยู่เยอะอยู่ตรงเนี้ยเนื้อปูเน้นๆเลยวันนี้ ชวบดีบ แทงสิชวบหยิบอีกตัวตรงนี้ชวบหยิบโอ้โหได้มาเยอะมากวันนี้เอาละฮะเราจะมาย่างปูกันก่อนครับคืนนี้เนื่องจากอยู่นอกสถานที่นี้เราต้องกินแบบประหยัดประหยัดไปก่อน ชวับชวับนี่ครับคือการแล่มันก่อนครับผมแล้วเราจะแล่ทุกตัวครับชม โอเคแล่เรียบร้อยจากนั้นเราก็มาจุดไฟกันดีกว่าว่าแต่กองไฟกูอยู่ไหนอ้าว ของก็เยอะเกินวางนี่ก่อนหยิบมา ก่อฟืน เราจะก่อฟืนเพื่อที่จะเอาเนื้อปูมาย่างกันก่อนครับมื้อนี้เป็นมื้อที่กินแบบประหยัดหน่อยนะเนื่องจากเราไม่มีทรัพยากรเยอะอ่ะนี่ยังไม่สุกเลยอีหอยหลอดทำไงดีว่าให้มันสุกวางไปก่อนนั้นเราก็หยิบมาวางแบบนี้เลยเฮ้หยิบวางนี่เลย วางแบบนี้ครับผมวางบนกองไฟเลยเดี๋ยวก็สุกเองนะครับไม่ต้องซีเรียส เน่เฮ้ยหล่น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 รนอย่าหล่นซิ วางยากมากชิ้นนี้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยกูจะได้แดกหรือเปล่าเนี่ยโอเค วางได้แล้วอย่า อย่าลดโอ้โห โอเค วางได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอจนว่ามันสุกเนี่ยแล้วเราค่อยแดกกันครับผมเอาละฮะตอนนี้ก็อาหารเหมือนจะสุกแล้วท่านผู้ชมครับนี่หยิบมาเลยอันที่สุกแล้ว งับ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 กินไปเลยสุกมาแล้วหยิบจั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 บอันนั้นไงเต็มหลอดท่านผู้ชมครับ อันนี้สุกยังสุกแล้วหยิบมา โอเค สุกหมดทุกชิ้นแล้วท่านผู้ชมครับน่าจะไว้รับประทานได้แล้วต่อไปนี้เราก็นอนกันดีกว่าดับไฟ แล้วก็นอนกันเลย Sleeping in the morning ชวบนี่เห็นไหมบอกแล้วเรามี shelter เคลื่อนที่ <laughs> โอเคชมครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าเรียบร้อยแล้ว save ก่อนแป๊บหนึ่งโอเคจากนั้นหยิบเตียงเรามาพร้อมที่จะไปฆ่าบอสและยังพี่น้องชาวไทยทุกท่าน <laughs> save ก่อนเรียบร้อยเก็บเข้าไป แล้วก็ตรงนี้เราก็เอาของที่ไม่จำเป็นก็เก็บเข้าไป เรียบร้อยชมครับตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยถอนสมอเรือแล้วก็ลากเรือลงไปข้างล่าง พร้อมจะเดินทางกันหรือยัง ลากไปเลยหันกลับหัวเรือหันหัวเรือสิ ดึงใบเรือขึ้นก่อนสิ จะรีบไปไหนวะเนี่ยเอาละ ใบอันนี้วางไว้นี่ก่อนโอเค แน่เดี๋ยวเราจะไปสู้กับบอสครับผมขว้างไปเลย ว่ายขึ้นเรือสิ ขึ้นเรือสิ โอเค ขึ้นเรือเรียบร้อยกับหัวเรือเรียบร้อยจากนั้นเราสตาร์ทเครื่องเรือยนต์แล้วก็โอ้โห มันจะเลี้ยวยากเลี้ยวเย็นจริงๆเลย น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละถ้าจำไม่ผิดท่านผู้ชมครับ มุ่งหน้าไปเลยอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าวะบอสที่เราจะไปสู้เนี่ย นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วจะถึงแล้วดับเครื่องยนต์ดึงใบเรือลงใช้ใบเรือแทนท่านผู้ชมครับนี่ เริ่มการเลี้ยวท่านผู้ชมเริ่มการเลี้ยวเลี้ยวตรงเป๊ะเลย ถึงแววถึงแวว เดอเซ ตรงนี้จะมีบอสอยู่นะครับ เอาละ ถึงเรียบร้อย จอด ชนเลย ชนเรียบร้อยตกลงสมอเรือแค่นี้แหละครับคราวนี้แหละเราจะไปสู้กับบอสกันซึ่งท่านผู้ชมครับผมมีอะไรจะบอก ผมจะพาลงไปดูเนี่ยว่าตรงนี้จะมีบอสจริงอยู่หรือเปล่า1 2 3กูจะกลัวตายหรือเปล่าเนี่ยโอเคลงไปเลยอย่าไปกลัว นี่ไง นั่นคือปลาหมึกครับชมครับเป็นปลาหมึกยักษ์ที่เราเพิ่งเคยเจอครั้งแรกผมเพิ่งจะเจอบอสครั้งแรกเนี่ย ซึ่งก็ข้างในเป็นเหมือนโอ้โหหลุมอุกกาบาตลึกมากอะ่ะ เหมือนหลุมอุกกาบาตเลย เอาละฮะ เราพร้อมที่ต่อสู้หรือยัง มันรู้ตัวยังวะเนี่ยว่ากูมา เอาละเอาปืนออกมาซะเฮ้ยอากาศผมจะหมดขอเอาอากาศก่อนแป๊บนึง โอเค เรียบร้อย เริ่มยิงนะ ยิงแล้ว <laughs> ยิงแล้วว้ายว้ายโอ้โห โอ้โห นั่นไงนั่นไง โอ้โห มันยิงผมมันแล้วผมยิงมันแล้วอย่ากัดกูอย่ากัดกูอย่ากัดกูโอ้โหโอ้โหนั่นไงนั่นไง แล้วเรือผมอยู่ไหนแล้วเนี่ยว้ายโอ้โห ย ปล่อยผมสิปล่อยผม โอ้โห กูจะไม่รอดแน่งานนี้โอเค ต้องขึ้นบนเรือสิครับถึงจะรอดอยู่ในน้ำจะรอดได้ไง ขึ้นไปสิรีบขึ้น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 เอาละ เริ่มยิงได้ นี่นี่นี่ นั่นไงโอ้โห มันสะบัดหนวดโดนหัวผมจนหัวกระจุยเลยกู <laughs> โอเคขึ้นใหม่ๆขึ้นใหม่ๆขึ้นใหม่ๆเอาละ ต้องวิ่งหลบซ่อนหน่อยอุ้ยเกือบเดินเกือบเดิน นี่ยิงอย่างนี้ต้องยิงอย่างนี้ต้องยิงอย่างนี้ <laughs> เป็นไงล่ะฮะ นี่ต้องยิงอย่างนี้โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วหลบไม่ได้เลยผมเอาละฮะท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ <laughs> กูได้ปั่นท่านผู้ชมอีกแล้ววันนี้ <laughs> ซึ่งจริงๆผมโอ๊ย <laughs> ซึ่งจริงๆผมไม่อยากจะมาฆ่าหรอกครับแค่ประเดิมมาลองเฉยๆจริงๆผมอยากจะฆ่าใน EP ต่อไปต่างหาก EP นี้ผมแค่ทดลองเฉยๆลองเฉยๆเพราะมันนานแล้วเนี่ยโอเคคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับผมขอตัดเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับใน EP ต่อไป EP ต่อไปเปิดมาถึงเดี๋ยวเราจะมาเจอกับตัวปลาหมึกนี้เลย นี่นี่นี่เป็นไงล่ะครับ ใครอยากดูปลาหมึกตัวนี้ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยกันนะครับเอาเป็นว่า bye bye ก่อนนะครับกูจะตายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คราวนี้สุดท้ายมาต้องแพ้ลาจริงๆครับผมพอลาไปก่อนนะครับ bye bye จุ๊บเดี๋ยวกลับมา EP หน้าเดี๋ยวผมจะให้ดูจริงๆแล้วผมจะสู้ปลาหมึกบอสตัวนี้ซึ่งตอนนี้เราแค่มายั่วน้ำลายกันก่อนดีกว่านั่นไงนั่นไงตีไม่โดนอุ้ย นึกว่าจะตีไม่โดนมันตีจนโดนจนได้ดูเลือดเราสิโอ้โหเวอะวะเลย เอาละบ๊ายบายทุกคนจุ๊บ